นี่นะครับ หมอบอกว่าแมวแก่เนี่ยเขาจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็เลยนอนรองผ้าไว้ให้ ส่วนพี่ฟิวเนี่ยเขาก็มานอนนิ่มๆด้วย ที ทีก็จะขี้เกียจหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังต้องฉีดฮอร์โมนทุกวันอยู่นะครับ อืม ที่ดีขึ้นนะครับ แต่ก็แรงก็จะน้อยลง ที่มันก็เหมือนคนอายุเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะต้องนอนนิ่มๆ เพราะว่า หมอบอกว่าเขาแก่แล้วเขาจะเจ็บเนื้อเจ็บตัว พี่ฟิวก็ มาอยู่ข้างๆนะครับ อืม ที่เอ้ย ที่อายุเก้าสิบกว่าปีแล้วถ้าเทียบกับคนนะลูก ที่ก็จะหลงหลงลืมลืมหน่อยนะครับ <laughs> แล้วแต่อารมณ์บางวันก็ร่าเริงบางวันก็นอนอย่างเดียวเลย จะนอนยาวหน่อยนะครับ ช่วงนี้ จะไม่ค่อยได้เห็นที่คุย เห็นไหมเห็นไหม